สวัสดีทุกคน วันนี้พี่ชูก็มาอยู่ในเขตมาขายของทองอีกแล้ว วันนี้ของทองในซองจดหมายมันก็เริ่มหมด เวลาแล้วก็เราเอามาขายกันต่อนะครับ ถ้าใครเจอพี่ชูในเขตนะ เหมือนหรือจะมาเล่นด้วย ก็มาขอชุดได้ เหลือเฟือครับตอนนี้ กำลังไล่ขายอยู่ ซองจดหมายพี่ชูจาก สองร้อย ซองก็เหลือไม่เยอะแล้ว ก็ยังพอมีแจก อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเจอพี่ชูในเขตก็ทักกันมาได้นะครับ หรือจะขอก็ได้นะ จะเอาไปทิ้งให้